แม่หลังคลอดที่ให้นมลูกอยู่นะคะ มีถามเข้ามาเยอะว่าควรงดผลไม้ชนิดใดบ้างนะคะผลไม้ในบ้านเราประเทศไทยเราเนี่ยมีเยอะแยะหลากหลายนะคะ ให้รับประทานการรับประทานแนะนำว่า1เลยให้รับประทานตามฤดูกาล2ก็คือรับประทานผลไม้ที่ไม่มีรสจัดจนเกินไป เช่นรสเปรี้ยวจัดนะถ้าเรารับประทานผลไม้ที่มีรสจัดเนี่ยนะสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะผ่านทางนั้นน้ำนมทำให้ลูกของเรานะคะได้รับนมจากคุณแม่เนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่สุขสบายได้ เพราะฉะนั้นอย่ารสจัดจนเกินไป อันที่3นะคะไม่ควรจะรับประทานพวกรสหวานมากจนเกินไปถ้ารสหวานมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้คุณแม่หลังคลอดนะคะเสี่ยงต่อเป็นเบาหวานในช่วงหลังคลอดได้ เพราะฉะนั้นการรับประทานผลไม้อย่ารับประทานเปรี้ยวจัดหวานจัดหรือรสจัดทุกชนิดค่ะ แล้วก็ควรรับประทานให้ถูกต้องตามฤดูกาลไม่แนะนำให้รับประทานผลไม้หมักดองนะคะ หมักดองเลี่ยงได้เลี่ยง เพราะอาจส่งผลต่อน้ำนม นะ เพราะฉะนั้นการรับประทานผลไม้ถูกต้องตามฤดูกาลรับประทานได้เลยนะคะ ตัวไหนที่อาจจะรับประทานแล้วทำให้รู้สึกไม่สุขสบายท้องทำให้ท้องอืดท้องผูกท้องเสียก็ควรจะเลี่ยง เพราะสิ่งเหล่านี้มีโอกาสนะคะที่ผ่านทางน้ำนมได้ทานอะไรทานได้เกือบทุกอย่างนั่นแหละค่ะ ขอให้เป็นอาหารตามฤดูกาลตามธรรมชาติ แล้วก็ไม่รับประทานมากจนเกินไป เช่นคุณแม่หลังคลอดถามมาว่ารับประทานทุเรียนได้ไหมหน้านี้หน้าทุเรียนรับประทานได้นะคะคุณแม่หลังคลอดรับประทานทุเรียนเนี่ยอย่าให้เกิน1ภูต่อ1วันหรือ2เม็ดเล็กๆไม่ควรจะเกินนี้เพราะรับประทานมากจนเกินไปก็เป็นไงคะ ทุเรียนมีกำมะถันนะคะก็อาจจะทำให้ ไม่สุขสบายท้องทั้งตัวคุณแม่หลังคลอดแล้วก็ลูกที่กินนมแม่ได้นั่นเองค่ะ